ครับ คำถามนี้นะครับก็เป็นคำถามเกี่ยวกับครอบครัวอาจารย์ครับ สามีนะครับไม่มีความรับผิดชอบ ขอหย่าก็ไม่ยอมหย่า เราจะขอดุอาให้หลุดพ้นจากสามีคนนี้ จะได้ไหมอาจารย์ครับ
อือหือ ไม่อยากได้ยินเลยบอกตรงๆคือได้ยินมาเยอะเนี่ยผมพอคุยเรื่องนี้บางทีเครียดนะครับเพราะว่าสงสารเหมือนกัน
ฮะ
แล้วก็ทุกครั้งมามองย้อนกลับมามองย้อนดูตัวเองด้วยคือในบางครั้งเรา <coughs> เห็นสังคมเนี่ย ยังไงล่ะคุณฮาชิม
ครับ
คือเรื่องของคนที่อยากจะแต่งงานเนี่ยทุกคนอยากแต่งงาน
ครับ
คนที่ไม่เคยแต่งงานอยากแต่งงานเพราะอยากแต่งงานอยากจะสัมผัสอยากจะลิ้มลองอยากจะอะไรหลายๆอย่างอยากจะมีความสุขอยากจะเท่อยากจะทั้งหมดนั่นแหละแต่หารู้ไหมว่าชีวิตของคุณเองก่อนแต่งงานเนี่ยคุณมีพี่มีน้องเนี่ยคุณรับผิดชอบอะไรไหมผมอยากให้ทุกคน พิจารณานิดนึง ถ้าชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยดูแลรับผิดชอบ พี่น้องดีอยู่แล้วเขาควรมีครอบครัว
ครับ
เวลามีครอบครัวไปแล้วเขาต้องรับผิดชอบภรรยาเขามีศาสนาเขากลัวอัลลอฮ์เขารับผิดชอบได้แต่เนี่ยประเภทเนี่ยไม่อยากได้ยิน สามสิบแต่งงานมาตอนอายุยี่สิบ สามสิบ สิบปีเริ่มไม่รับผิดชอบ หรือแต่งงานมาได้สามปีเริ่มไม่รับผิดชอบ หรือแต่งงานตั้งแต่วันแรกแล้วไม่รับผิดชอบใช้นิสัยวัยรุ่นไปเที่ยวไม่รับผิดชอบลูกไม่รับผิดชอบภรรยาบางคนห้าสิบเพิ่งจะมาแสดงออก อย่างเงี้ยบางคนสี่สิบ ก็อยู่กันนั่นแหละแต่ไม่รับผิดชอบอยู่ในบ้านกินในบ้านนะเข้าออกอยู่ในบ้านหมดแต่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย มันก็มีไงถามว่าจะขอหย่าก็นี่แหละจะขอหย่าเยอะนะเพราะจะขอหย่าขอหย่าไม่ได้เพราะอะไรก็นี่เราอายไง
อ่า
วันนี้เราตอนแต่งงานเรามีเจ้าหน้าที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปได้แต่เวลาตอนนี้ไม่รับผิดชอบเราก็ต้องแต่งตั้งตัวแทนจากฝ่ายหญิงฝ่ายชายมาเจรจา
ครับ
ว่านี่ไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่เป็นสามีนี่ไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่เป็นภรรยาทำตัวไม่เหมาะสมคุณต้องปรับตัวเรียกอิหมัมเรียกใครกอดีหมู่บ้านมาเนี่ยตักเตือนไม่เหมาะสมนะสังคมต้องเปลี่ยนแปลงคุณมีลูกมีภรรยาคุณจะยังไง ถ้าคุณไม่รับผิดชอบภรรยาก็ให้ก็หย่าให้เขาไปฟ้องหย่าได้แม้เจ้าตัวไม่หย่าให้แต่ว่ากอดีรู้สถานการณ์รู้สภาพและอยู่ไม่ได้ต้องทำหน้าที่ให้
ฮะ
แล้วก็ถูกต้องตามหลักการของศาสนาด้วย ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเพราะบางทีปล่อยให้ผู้หญิงแขวนอารมณ์ก็แขวนอยู่แล้วก็ค้างแบบเอ่อคือไม่ใส่ใจอ่ะอย่างเนี้ยผิดนะผิดต่อหลักการของศาสนาเพราะนั้นคนที่แต่งงานต้องตระหนักในเรื่องเหล่านี้ให้มากที่สุด
ครับ
ต้องต้องให้กอดีเป็นผู้ตัดสิน
ฮะ
สมมติถ้าถามผมผมเป็นกอดีเราก็จะต้องไปศึกษากรณีของคู่คู่ชีวิตเนี่ยว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงรับผิดชอบไหมเกิดอะไรขึ้นเข้าไปดูแลซิถ้าเตือนแล้วให้โอกาสกี่เดือนไม่ไม่รับผิดชอบอ่ะฉันจะหย่าให้นะแล้วก็ดำเนินการไปเลย
ครับ ครับครับผมครับ
นะครับ